มาดูกรณีของ หนุ่มเมาคนหนึ่งก็เรียกว่าใช้ปืนยิงแล้วก็ใช้มีดแทงซ้ำหนุ่มวิศวกรดับคาที่โดยเขาเข้าใจว่าหนุ่มวิศวกรคนนี้แหละไปขอเบอร์โทรศัพท์ของภรรยาตัวเองค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งของวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมาค่ะร้อยตำรวจโทพนมกรเพรีเฤกษ์รองสารวัตรสอบสวนสภ.หาดใหญ่รับแจ้งเหตุบอกว่ามีเหตุยิงการเสียชีวิต1รายค่ะบริเวณด้านหน้าขนำไม่มีเลขที่ภายในซอย 12 บางแฟบพัฒนาหมู่ 2 ตำบลควนลางอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจึงรายงานไปยังพันตำรวจเอกอัครวุฒิธานีรัตน์ผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่พันตำรวจโทมาชาแก้วทองรองผู้กำกับการปราบปรามสภ.หาดใหญ่แล้วก็ลงพื้นที่ตรวจพร้อมด้วยชุดสืบสวนในส่วนของสภ.หาดใหญ่แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กองปราบปรามเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน 9 พร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลหาดใหญ่หน่วยกู้ชีพควนลังหน่วยกู้ชีพมิตรภาพสามัคคีลงตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุนะคะไปพบผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนายกฤตนะธรรมโชโตหรือว่าบอนอายุ 42 ปีอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่สภาพนอนหงายพบบาดแผลโดนยิงที่ไหล่ซ้ายแล้วก็มีรอยมีดแทงบริเวณหน้าอกหลายแผลค่ะโดยสวมเสื้อกีฬาสีขาวแดงกางเกงขาสั้นลายทหารเจ้าหน้าที่นำร่างผู้เสียชีวิตไปชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งต่อไป จากการสอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าบอกว่าตอนแรกตัวเองได้มานั่งที่ขนำแล้วก็กลับไปก่อนที่จะขับรถกลับมาอีกรอบเพื่อจะมาหาบัตรประชาชนที่ขนำดังกล่าวแล้วก็ได้ถามคนที่อยู่บนขนำว่าเห็นบัตรประชาชนไหมสักพักผู้ก่อเหตุก็ขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ถามตนหาบัตรประชาชนอะไรจะมาหลอกอะไรนะเขาอีกซึ่งตนเองก็บอกว่าไม่ได้หลอกจากนั้นผู้ก่อเหตุก็ง้างมือกำลังจะตบตนแล้วก็ชักปืนออกมาตัวเองก็วิ่งหนีขึ้นไปด้านบนขนำจากนั้นนายกฤษณะผู้เสียชีวิตที่นั่งอยู่บนขนำพอดีก็ได้พูดว่ามีเรื่องกันเหรองั้นกลับก่อนละกันจากนั้นในช่วงที่กำลังจะกลับก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดก่อนจะพบว่านายกฤษณะโดนยิงไปแล้วนะคะซึ่งนายกฤษณะเองผู้เสียชีวิตนั้นเป็นวิศวกรที่เกาะสมุยเพิ่งกลับหาดใหญ่ไม่นานแล้วก็ไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกับผู้ก่อเหตุเลยนะคะส่วนผู้ก่อเหตุทราบชื่อนายอรชัยเพชรคงหรือว่าบังดาลอายุ 41 ปีคนนี้ล่ะค่ะ มีบ้านพักอยู่ภายในซอย 12 บางแฟบพัฒนาห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 100 เมตร หลังก่อเหตุไปก็ขับรถหายไปประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนขับรถเข้ามาที่บ้าน แล้วก็เมื่อนายอรชัยขับรถเข้ามาก็มีชาวบ้านตะโกนบอกว่าผู้ก่อเหตุขับรถกลับมาแล้วเจ้าหน้าที่จึงเข้ารวบตัวเอาไว้ได้ทันทีพร้อมอาวุธปืนพกสั้นขนาด 9 มม.แล้วก็มีดพกสั้น 1 เล่มที่ใช้ก่อเหตุด้วยจากการสอบถามเบื้องต้นยังอยู่ในสภาพเมาอย่างหนักโดยบอกว่าตนกินเบียร์มาหลายขวดและที่ก่อเหตุไปเพราะว่าคนตายนี่ไปขอเบอร์เมียตัวเองด้วยความโมโหค่ะจึงใช้อาวุธปืนยิงนายอรชัย ยิงผู้เสียชีวิตไปซึ่งนายอรชัยก็บอกว่าปืนนั้นตัวเองพกติดตัวเป็นประจำอยู่แล้วผู้สื่อข่าวยังได้คุยกับพยานอีกคนหนึ่งซึ่งก็เล่าว่าบ้านก่อนหน้านี้นายอรชัยผู้ก่อเหตุนี่ก็เคยตบหัวตนมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็หาว่าตนใส่หมวกกันน็อกเข้ามาในซอยนี้ทำไมก่อนจะมีการเคลียร์กันแล้วก็เกิดเหตุชุลมุนกันครู่หนึ่งแล้วก็แยกย้ายกันไป เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งที่สภ.Hatyai แล้วก็จะรวบรวมหลักฐานเพื่อจะดำเนินคดีต่อไปด้วยแล้วก็เมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมาทางด้านพันตำรวจเอกอัคราวุฒิธานีรัตน์ผู้กำกับการสภ.Hatyai ก็เปิดเผยว่าได้แจ้งข้อหานายอรชัยไว้ 3 ข้อหาค่ะก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธปืนและมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรส่วนปืนที่ก่อเหตุเป็นปืนที่มีทะเบียนค่ะแล้วก็ทางพนักงานสอบสวนได้นำตัวนายอรชัยนี้ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลาไปแล้วเนื่องจากว่าผู้ต้องหาให้การรับสารภาพแล้วก็มีพยานหลักฐานชัดเจนรวมทั้งของกลางที่ใช้ก่อเหตุนอกจากนี้ผู้ต้องหายังมีอาการเครียดเกรงว่าจะโดนทำร้ายด้วย รวมถึงผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ค่ะไปติดตามบรรยากาศที่จุดเกิดเหตุแล้วก็บ้านพักของผู้ต้องหาพบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องยังตื่นตกใจไม่คิดว่าจะมีการยิงกันโดยเฉพาะนายกฤตนะผู้ตายนั้นเป็นคนนิสัยดีมากหากมีเวลาก็จะแวะมาเยี่ยมเยือนเพื่อนรักเจ้าของขนำแห่งนี้เป็นประจำที่สำคัญไม่เคยมีเรื่องหรือว่ารู้จักกับบังดันคนยิงมาก่อนนะคะ จากการสอบถามนางสาวเดรแล้วก็นางสาวยาอายุ 23 ปีซึ่งก็อยู่ในขนำตอนเกิดเหตุก็เล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้ผู้ตายต้องมารับเคราะห์แทนทั้งที่ไม่เคยรู้จักและก็ไม่เคยมีปัญหากับคนยิงโดยตอนนั้นผู้ตายกำลังเดินลงขนำจะกลับบ้านด้วยซ้ำหลังจากที่วางหูกับภรรยาแล้วก็ลงมาเจอกับบังดันหน้าขนำจนถูกบังดันยิงแล้วก็แทงจนเสียชีวิตค่ะทางด้านนางสาวฝนเปิดเผยว่าประเด็นที่ผู้ต้องหาบอกว่าผู้ตายไปขอเบอร์ภรรยาแล้วก็โทรศัพท์ไปหานั้นไม่เป็นความจริงเนื่องจากจ่าบอลผู้ตายเพิ่งลากลับมาได้4วันหลังจากที่ไปคุมงานที่เกาะสมุยหลายเดือนและบางดันน่าจะคิดไปเองและก็เมาเพราะว่าความจริงได้เลิกลากับภรรยาไปแล้วกว่า5เดือนและผู้ตายก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดซึ่งในคืนเกิดเหตุถ้าตนอยู่ที่ขนำก็น่าจะถูกยิงด้วยเพราะว่าเคยถูกผู้ต้องหาตบมาครั้งหนึ่งเรื่องที่ขับรถสวมหมวกกันน็อกเข้ามาในซอยเพราะว่าซอยนี้มีการตั้งกฎว่าห้ามใส่หมวกกันน็อกเข้ามาเพื่อให้รู้ว่าใครเป็นใครด้านบังน็อตเจ้าของขนำก็เกิดเหตุก็บอกว่าผู้ตายเป็นเพื่อนรักที่คบหากันมานานแล้วก็จะมาหาที่ขนำเป็นประจำโดยเพื่อนเพิ่งจะกลับมาจากเกาะสมุยแล้วก็มาหาตนที่ขนำเพื่อนชวนตนไปทำงานที่เกาะสมุยด้วยกันส่วนบางดันผู้ต้องหาก็เป็นหลานชายตัวเองด้วยและทั้งคู่ก็ไม่มีปัญหาอะไรกันตอนเกิดเหตุนี่บางดันหลานชายตนก็มีเรื่องโวยวายกับน้องผู้หญิงหน้าขนำและจ่าบอลคนตายก็ขอกลับบ้านก่อนด้วยซ้ำไปกำลังเดินลงไปจากขนำจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นซึ่งตอนยิงก็ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เมื่อลงมาดูก็พบว่าจ่าบอลนี่นอนแน่นิ่งอยู่หน้าขนำไปแล้วนะคะ ซึ่งเจ้าของขนำเองก็บอกว่านายอรชัยเป็นหลานชายตัวเองที่เป็นคนยิงนั้นถ้าไม่เมาเนี่ยเขาบอกว่านิสัยดีแล้วก็อยู่แบบปกติเหมือนคนทั่วไปแต่ถ้าเมาจะเปลี่ยนเป็นคนละคนอารมณ์ร้อนชอบโวยวายหาเรื่องคนอื่นไปทั่วส่วนบรรยากาศที่บ้านของนายอรชัยหรือว่าบังดันคนยิงนั้นปิดประตูเงียบมีเพียงลูกสาวอายุ 18 ปีอยู่ภายในบ้านพักเพียงคนเดียวและเก็บตัวเงียบไม่พร้อมจะพูดคุยอะไรเพราะยังตกใจปกติก็อยู่กับพ่อเพียงลำพัง2คนเป็นเด็กเรียนดีได้ทุนด้วยส่วนภรรยาของบังดันก็แยกทางกันมากว่า 5 เดือนแล้วจากพฤติกรรมที่เมาแล้วก็ชอบทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ ก็เรียกว่าจับผู้ต้องหาได้มีทั้งพยานหลักฐานมีทั้งหลักฐานที่อาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุครั้งนี้ด้วยนะคะ